ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพี่สวัสดีพี่ๆนานาทุกคน วันนี้ก็ได้ลองมุงสังกะสีครับมุกสั้น ครับ หน้าจั่วยิงยังไม่เสร็จครับ ยิงมาถึง พรุ่งนี้ก็จะขึ้นยิงหน้าจั่วติดบานเกล็ดแล้วก็จะมุงสังกะสีที่เหลือต่อเลยครับ จะมุงพวกที่เหลือนี่แหละครับเนี่ย พวกแผ่นนี้ สังกะสีเพิ่งมาส่งเมื่อตอนสี่โมงกว่าๆนะครับ ขึ้นไปดู ไปดูกัน ว้าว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  ครับ เพื่อนๆก็ มุงก็จะเสร็จแล้ว นี่ครับที่เหลือคือยังไม่ยิง ฝานี่แหละครับ บริเวณนี้
นี่เส้นอยู่นี่ แปรอยู่นี่
เราต้องยิงก่อนนะยิงแผ่นเชอร่าก่อนแล้วค่อยยิง สังกะสี ถ้าเราไม่ยิงแผ่นเชอร่าเดี๋ยวมันจะได้รื้อครับรื้อสังกะสีแล้วก็ ต้องได้ยิงแผ่นต่อ โครงสร้างก็จะประมาณนี้นะครับ ให้น้องๆทำงานอยู่ ใครยิงผิดปรับตัวละห้าบาทเด้อ อ๋อไอ้เท่ คันยิงผิดนะปรับห้าบาทเด้อ ลุ้นลุ้น <laughs>
เปก็ได้ ไปเลย
เด็กๆก็คุยกันครับ พวกนี้ทำงานก็รอบคอบดีครับ เราจะใช้เหล็กวัดขนาดแล้วก็ขีด
ตัวแล้วนี่แล้ว แล้ว
เดี๋ยวปูเดี๋ยวตรงนั้นเอ้ยยิงมันเลยถ้าเรายิงครอบแล้วก็รื้อออกได้ยิงเลย เผื่อพรุ่งนี้มาเดี๋ยวลมพัด เนี่ย
ไอ้ตรง
ฟ้าก็ร้องแล้วแต่ว่ามืดแล้ว
นี่แล้วเส้นนี่เส้น
<laughs>
กลางแปล
มืดมาแล้วครับ ครับ ดูฟ้ามืดเลยวันนี้ เจ้าของมาคุมเองครับดูรถดูรถ มาคุมตั้งแต่เย็นแล้วครับตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วมั้งครับ นะครับต้องไปเก็บของช่วยเพื่อนกันเดี๋ยวฝนตก มาแต่โม้ครับโม้ทั้งวันวันนี้ไม่ได้ทำงานช่วยเพื่อนเลย เดินไปเดินมา
มันไม่เคยได้เนาะ
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบกว่าบาท เสร็จยังลงมาอะไรดูเปเหรอ
ใช่ครับ
สิบหก
แค่ไม้ไม้ก็ได้
สิบเจ็ด
ไม้มันแค่เศษ
แปดสิบเก้า ไอ้ที่ก็จากสังกะสีเข้าไปปลายสังกะสีแล้วเข้าไปก็สิบเก้าเซนมันก็จะเป็นตรงกลางแปเลยแหละ
แปรอยู่นี่แปร
เอาเข้าไปเลยสิบเก้าเซน
ผิดไหมเด้อ ยิงผิดตัวห้าบาท
<laughs>
ยิงนะ ไม่ได้ยิง
เพราะว่าปู
ครับ
มันโผล่ออกมาก็สิบหกเซนจากแผ่นจากแผ่นเชิงชายนะ แล้วก็วัดเข้าไปอีก เซน หนึ่งเซนมันก็จะเป็นมันเซนครึ่งใช่ไหมเชิงชาย เซนครึ่งก็ก็จะเป็นสิบเจ็ดเซนครึ่ง แล้วก็แปรมันอยู่ประมาณความ หน้ามันประมาณห้าห้าเซน ก็สองจุดห้าก็สิบเจ็ดเซนก็มันก็เป็นสิบเก้าเซนครึ่งก็จะเป็นกลางแปรเลยแหละ ปูก็จุดไว้ตรงนี้สิบเก้าเซนครึ่งแล้วก็ลากยาวไปนู่นเลย ได้ไหมเท่ เล็งไปใส่ปูปู mark ไว้ตรงนี้ก็เล็งไปใส่แปรสุดท้ายนู่นเลย เล็งเลยอย่าไปเชื่อไอ้เท่นะเดี๋ยวมันหลอก
หลอกหลอกสามตัวแล้วพี่
ไอ้เท่มันหลอก
ข้างบน เอา เออ
เก็บลวดเชื่อมเลยลุงอองเอาใส่ถุงพลาสติกไว้ก็ได้เดี๋ยวโดนน้ำอีก ใครเป็นคนขีด <laughs> ใครเป็นคนขีดใครเป็นคนยิง <laughs> คนละ สองจุดห้า บาท ครับเดี๋ยว <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้กันครับเดี๋ยวขึ้นไปดูเพื่อนๆก่อน รีบครับมืดแล้วฝนก็จะตกด้วยครับก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ